ครับสวัสดีครับร้านวิเชียรเชียงกงนะครับจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ วันนี้ทางร้านของเราก็จะมาอัปเดตเครื่องนะครับของเดือนพฤศจิกายนนะครับพฤศจิกายนนะครับว่าเครื่องตัวไหนเข้ามาใหม่และตัวไหนยังที่ยังไม่ได้ขายนะครับ ครับทางมาชมกันเลยนะครับว่าตัวไหนบ้างนะครับ
เริ่ม
ที่เข้ามาใหม่และตัวเก่าที่ทางร้านของเรายังไม่ได้ขายนะครับ
เริ่มตัวแรกเลยนะคะ
อ่าตัวนี้ก็จะเป็นอ่าตัวนี้เข้ามาใหม่นะครับก็จะเป็นพวกเครื่อง Hino อี ซี หนึ่งร้อยนะครับ Hino อี ซี หนึ่งร้อยนะครับ อ่านี่ครับ เฉพาะเครื่องนะครับเฉพาะเครื่องทางร้านของเราตอนนี้ก็ขายอยู่ประมาณ สองหมื่นสองพัน นะครับ สองหมื่นสองพัน บาทอ่าเครื่องไม่มีใบคุมนะครับเครื่องตัวนี้ อ่า Hino อี ซี หนึ่งร้อยนะครับ สองหมื่นสองพัน บาทนะครับ
เครื่องรับประกันนะคะตัวนี้
นี่นะครับก็ ตัวต่อไปนะครับก็จะเป็นเครื่อง Isuzu ที เอ็กซ์ หกสี่ศูนย์นะครับเรียกง่ายก็เป็นเครื่องบัสนะครับอ่าตัวนี้ไม่ได้เผาหัวนะครับไม่ได้เผาหัวนะครับ ที เอ็กซ์ บัสนะครับเขาเรียกนะครับเครื่องหกสูบเครื่องเกียร์นะครับทางร้านของเราก็ตั้งอยู่ประมาณ สามหมื่นห้าพัน บาทพร้อมเกียร์นะครับ อ่านี่ครับเครื่องบัสนะครับจะดูง่ายๆนะครับ ตัวนี้จะไม่มีปั๊มลมนะครับออยสองข้างนะครับเครื่องบัส ที เอ็กซ์ หกสี่ศูนย์นะครับตัวนี้ นี่นะครับ อ่าตัวต่อไปก็จะเป็น อี ซู แปดห้า นะครับ อี ซู แปดห้า นะครับ อ่าเครื่องเกียร์ทางร้านของเราก็ตั้งอยู่เดี๋ยวนะครับ ก็ตั้งอยู่ประมาณ สองหมื่นสามพัน บาทนะครับเครื่องเกียร์นะครับ อี ซู แปดสิบห้า แรงนะครับ อ่าดูสภาพโดยรวมเลยนะครับพวกเครื่อง อี เอช เจ็ดร้อย นะครับ อี เอช เจ็ดร้อย ไม่มีใบคุมนะครับ อ่า อี เอช เจ็ดร้อย ไม่มีใบคุมนะครับอ่าเฉพาะเครื่องก็อยู่ประมาณ ห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับเฉพาะเครื่องก็อยู่ประมาณ ห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับเครื่องทางร้านของเรารับประกันให้ทุกตัวนะครับถ้าลูกค้าหรือ เอฟ ซี ท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้เลยนะครับเบอร์โทรจะขึ้นไว้ช่อง YouTube นะครับ อ้าวนี่ครับมาดูอีกตัวนะครับตัวนี้สวยนะครับเครื่อง Hino ดับเบิลยู โอ สี่ ดี นะครับ Hino ดับเบิลยู โอ สี่ ดี นะครับ อ่านี่ครับตัวนี้ก็น่าตัวนี้ก็จะเป็นเครื่อง ดับเบิลยู โอ อ่าหนึ่งร้อยสิบเจ็ดเครื่องเอ่อหนึ่งร้อยยี่สิบแรงนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบแรงนะครับไม่ใช่หนึ่งร้อยสิบเจ็ดนะครับตัวนี้หนึ่งร้อยยี่สิบแรงนะครับเครื่องเกียร์ไม่มีใบคุมก็อยู่ประมาณ ห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ห้าหมื่นห้าพัน บาท อ่ะตัวต่อไปนะครับอ่าตัวนี้ก็จะเป็น ดับเบิลยู โอ สี่ ดี อ่าหนึ่งร้อยสิบเจ็ดแรงนะครับเครื่องเกียร์ก็ราคาอยู่ ห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับเครื่องเกียร์ไม่มีใบคุมนะครับตัวนี้ไม่มีใบคุมนะครับ นี่ครับสภาพเครื่องนะครับทางร้านของเรารับประกันทุกตัวนะครับรับประกันให้ทุกตัวนะครับ นะครับอ่านี่ครับอ่าพวก Hino อี เอช เจ็ดร้อยนะครับอ่าก็ยังเหลือค้างอยู่ในสต็อกอยู่นะครับ อ่าเฉพาะเครื่องก็อยู่ประมาณ ห้าหมื่นห้าพัน นะครับ ห้าหมื่นห้าพัน บาทพวก Hino อ่าตัวต่อไปก็จะเป็นพวกเครื่องร้อยแรงนะครับ เครื่องร้อยแรง นี่ครับเครื่อง อีซูร้อยแรงหรือว่าอยากได้เฉพาะเครื่องก็แยกนะครับเครื่องเกียร์ อีซูร้อยแรงทางร้านของเราก็ตั้งอยู่ อ่าตัวนี้ก็อยู่ประมาณ สี่หมื่น นะครับ สี่หมื่น เครื่องเกียร์อยู่ สี่หมื่น บาทนะครับ เครื่องเกียร์ สี่หมื่น บาท ถ้าไม่เอาเกียร์ก็อยู่ประมาณ สามหมื่นห้าพัน บาทนะครับเครื่อง อีซูซุร้อยแรงนะครับไม่ว่าจะเป็น สี่ บี บี หรือ สี่ บี ซี นะครับ อ่านี่ครับ อ่าตัวต่อไปนะครับอ่าก็ตัวนี้ก็จะเป็นอ่าเครื่อง สิบสาม บี นะครับเครื่อง สิบสาม บี นะครับ อ่าเครื่องเกียร์ตัวนี้ราคาไม่แรงนะครับตัวนี้ราคาไม่แรงก็จะมีไอออกนิดๆนะครับสำหรับเครื่องตัวนี้ อ่าทางร้านของเราตั้งไม่แรงนะครับตัวนี้ก็ตั้งอยู่ประมาณเครื่องเกียร์ สามหมื่นห้าพัน ครับ สามหมื่นห้าพัน อ่ามีไอออกนิดๆนะครับตัวนี้ สามหมื่นห้าพัน บาท
โตโยต้าสิบสามบีนะคะ
อ่าโตโยต้า สิบสาม บี ถ้าลูกค้าสนใจก็โทรติดต่อสอบถามนะครับ อ่านี่ครับพวกเครื่องร้อยแรงก็มีเยอะนะครับ สี่ บี บี สี่ บี ซี มีหมดนะครับ อ่าเฉพาะเครื่องก็ สามหมื่นห้าพัน นะครับพวกราคาเครื่องพวกนี้ไม่มีไอนะครับ อ่าถ้าไม่รับประกันราคาทางร้านของเราก็ลดได้เยอะนะครับ นี่แหละครับ อ่ามาดูตัวต่อไปนะครับอ่าตัวนี้ก็จะเป็น อี เอช เจ็ดร้อย นะครับเฉพาะเครื่องก็อยู่ประมาณ ห้าหมื่นห้าพัน ถ้าบวกเกียร์ก็อยู่ประมาณ หกหมื่นห้าพัน นี่ครับ อ่า เครื่องดีครับ ตัวนี้เครื่องดี อ่ามาดูตัวต่อไปเลยนะครับ อ่าตัวนี้ก็จะเป็นอ่า
อืม อืม
อ๋อตัวนี้เป็นเครื่องแอร์นะครับ Toyota สอง เจ นะครับเครื่องแอร์รถบัสนะครับ หรือว่าจะนำไปใส่ฟุกลิฟต์หรือทำเครื่องปั่นไฟก็ได้นะครับเฉพาะเครื่องก็ราคาไม่แรงนะครับก็อยู่ประมาณ หมื่นห้าพัน นะครับ อ่าเครื่องแอร์ตัวนี้อยู่ประมาณ หมื่นห้าพัน นะครับ อ่ะมาดูตัวต่อไปนะครับอ่าเอาตัว สี่ บี อี ก่อนก็ได้นะครับ อ่า สี่ บี อี ตัวนี้เป็นปั๊มกลมนะครับตัวนี้เป็นปั๊มกลมทางร้านของเราก็ตั้งอยู่ประมาณ สี่หมื่น บาทไม่มีใบคุมนะครับถ้ามีใบคุมก็จะเพิ่มขึ้นอีกเรื่อยๆนะครับ อ่าตัวต่อไปตัวฝาดำตัวนี้ก็จะเป็นอ่า อี ซู หก บี เอฟ นะครับ อี ซู หก บี เอฟ เฉพาะเครื่องนะครับเฉพาะเครื่องก็อยู่ตัวนี้ก็อยู่ประมาณ หกหมื่น บาทนะครับ อ่า หกหมื่น บาทไม่มีใบคุมนะครับตัวนี้ อ่าตัวต่อไปนะครับตัวนี้ก็จะเป็นอ่าอ่า อีซู หก บี จี เสื้อส้มนะครับเสื้อส้มตัวนี้ก็ตั้งราคาอยู่ประมาณ อ่ หกหมื่นห้าครับ ตัวนี้หกหมื่นห้าเครื่องรับประกันนะครับ หก บี จี เสื้อส้มนะครับ ไม่มีปั๊มลมนะครับ และไม่มีใบคุมราคาอยู่ หกหมื่นห้าพัน บาท เครื่องทางร้านของเรารับประกันให้ทุกตัวนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้เลยนะครับ อ่ะมาดูตัวต่อไปนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นอ่าอ่าเครื่องมิตซูนะครับ หก ดี สามสี่ นะครับ หก ดี สามสี่ อ่าเฉพาะเครื่องตัวนี้ตัวนี้เป็นเครื่อง หนึ่งร้อยสิบห้า นะครับ เครื่อง หนึ่งร้อยสิบห้า เฉพาะเครื่องก็อยู่ประมาณ สี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับ สี่หมื่นห้าพัน บาท เครื่องรับประกันนะครับ มิตซู หก ดี สามสี่ นะครับ เฉพาะเครื่อง อ่าพอดีเกียร์จะเป็นเกียร์ล็อกเขาใส่เกียร์ใหม่ตัวนี้ติดมัดจำแล้วครับ เฉพาะเกียร์ติดมัดจำเรียบร้อยนะครับ จากลูกค้าชลบุรีนะครับโอนตังมามัดจำแล้วครับเกียร์ลูกนี้ อ่ามาดูตัวต่อไปนะครับ ตัวต่อไปก็จะเป็น อีซู สี่ บี ซี นะครับ เฉพาะเครื่องก่อนนะครับ เฉพาะเครื่องก็อยู่ประมาณ สามหมื่นห้าพัน นะครับ สี่ บี ซี สอง เครื่องร้อยแรงฝาดำนะครับ ถ้าบวกเกียร์ก็เพิ่มอีกประมาณ ห้าพัน นะครับ อ่านี่ครับ เครื่องร้อยแรงฝาดำนะครับ สี่ บี ซี สอง
ขึ้นมาถุง
อ่านี่นะครับตัวนี้ก็จะเป็น Hino อี เอช เจ็ดร้อย นะครับ ตัวนี้ไม่มีใบคุมนะครับ เฉพาะเครื่องก็อยู่ประมาณ อ่า ตัวนี้ก็อยู่ประมาณ อ่า เท่าไหร่นะ ก็อยู่ประมาณ หกหมื่น นะครับ เครื่องปั๊มลมนะครับ ราคา หกหมื่น ไม่เกี่ยวกับเกียร์นะครับ เฉพาะเครื่องก็ หกหมื่น เกียร์ลูกนี้ก็ประมาณ หมื่นห้าพัน นะครับ ราคาต่อรองได้ทุกตัวนะครับ เครื่องรับประกัน ตัวต่อไปนะครับ ก็จะเป็น E Isuzu ซี บี อี หนึ่ง นะครับ หนึ่งร้อยสิบ ฝาดำ อ่า ราคาอยู่ สี่หมื่น บาทนะครับ ตัวนี้เป็นปั๊มกลมนะครับ ตัวนี้เป็นปั๊มกลม นะครับ รับประกันทุกตัวนะครับ รับประกันทุกตัว ของเรามีเยอะนะครับ พวก อี เอช เจ็ดร้อย พวก อี ซู นะครับ อ่ะ ตัวนี้ก็จะเป็น Hino เอช โอ เจ็ด ซี นะครับ เอช โอ เจ็ด ซี ไม่ใช่ปั๊มลมเป็นปั๊มธรรมดานะครับ ราคา หกหมื่น บาท ไม่มีใบคุมนะครับ ตัวนี้ไม่มีใบคุม H Hino เอช โอ เจ็ด ซี หนึ่งร้อยแปดสิบห้า แรงนะครับ ตัวนี้เครื่องรับประกันนะครับ เครื่องสวยเดิมเลยครับ ตัวนี้ สวยๆเลยนะครับ ดูตัวต่อไปเลยครับ สภาพโดยรวมๆเลยนะครับ ตัวนี้ก็ แปดสิบห้า ราคาที่เราบอกนะครับ เฉพาะเครื่องทางร้านของเราก็ตั้งอยู่ อ่า ประมาณ หมื่นแปดพัน ครับ พวกนี้ราคาประมาณ หมื่นแปดพัน พวก อีซู ของ บี บี นะครับ ของ บี บี สภาพอย่างนี้นะครับ เครื่องดีไม่มีไอทางร้านของเราก็ขายอยู่ประมาณ สี่หมื่น บาทนะครับ สี่หมื่น บาท พวกร้อยแรงก็อยู่ประมาณ สามหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ร้อยแรง สามหมื่นห้าพัน บาท ไม่ว่าจะเป็น สี่ บี บี หรือ สี่ บี ซี นะครับ ราคา สามหมื่นห้าพัน บาท เครื่องรับประกันทุกตัวนะครับ อืมอ่ะมาดูตัวต่อไปเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น สี่ บี อี ฝาดำนะครับ สี่ บี อี ฝาดำ หนึ่งร้อยสิบ ตัวนี้จะเป็นปั๊มแถวนะครับ พูดง่ายๆก็ปั๊มใหญ่นะครับ ตัวนี้ อ่า ตัวนี้ก็ตั้งอยู่ประมาณ ห้าหมื่น บาทนะครับ ราคา ห้าหมื่น บาทนะครับ เครื่องสวยๆเลยนะครับ ตัวนี้ สี่ บี อี หนึ่งร้อยสิบ ฝาดำนะครับ อ่า ตัวนี้ก็จะเป็น อี เอช เจ็ดร้อย ก็ราคา ห้าหมื่นห้าพัน บาท อ่า ตัวนี้ก็ยังเหลือนะครับ อ่า ที่เรารีวิวไปงวดก่อนนะ ยังไม่ได้ขายนะครับ ตัวนี้ อ่า ตัวนี้ก็จะเป็น สี่ เอช แอล หนึ่งร้อยสามสิบ นะครับ สี่ เอช แอล หนึ่งร้อยสามสิบ อ่า ราคาเฉพาะเครื่องก็ตั้งอยู่ประมาณ หกหมื่น บาทนะครับ เครื่องไม่มีใบคุมนะครับ ราคา หกหมื่น บาทนะครับ เน้นย้ำต่อรองได้ทุกตัวนะครับ เครื่องรับประกันทุกตัว ตัวนี้ ครับก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับ อ่า เรารีวิว อ่า เดือนพฤศจิกายนให้ลูกค้าหรือ เอฟ ซี ดูนะครับ ว่าเครื่องตัวไหนมีบ้างนะครับ ครับวันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ครับ ก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ก็จะไม่พลาดคลิปต่างๆเกี่ยวกับเครื่องรถบรรทุก รถยนต์รถบัสนะครับ ครับ ก็สวัสดีครับ